สวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในโรงงานอ่าทาทา
อันนี้เวลาเราถอยจอดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนการเข้าระวังการเข้าเข้าเข้า
นี่นะครับผมโรงงานหลอมเหล็กทาทานะครับผม จะมีที่เหล็กอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับผมแต่ดูเยอะไม่ได้นะ
สวมหมวกนิรภัยนะครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวจะว่าเอานะครับผมเดี๋ยวพยายามจะเก็บภาพข้อมูลให้นะครับผม
สวมหมวกนิรภัยนะครับ ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตนะครับ
ครับผม อันนี้ตรงที่ถอยเข้ามาเอาเหล็กนะครับ ผมเห็นไหม ตรงนี้จะมาขึ้นเหล็กนะครับ มันจะเป็นซองถอยเข้ามาสองข้าง
ยังดีนะครับยังมีตู้น้ำให้กดอยู่นะเห็นไหม
ดูขยะเขาทำสะอาดนะครับ
แต่ข้าวเนี่ย
ครับผมมาตรฐานโรงงานนะครับผมเห็นไหม
บางทีคนมารอรอ
สะอาดนะถังขยะ
เข้ามาในประมาณสามสี่ชั่วโมงเอาเรื่องอยู่นะครับถ้าไม่ได้กินข้าวมาเนาะถ้าใคร
สีเขียว ถุงกล่องพลาสติกขวดนะครับ ผม
ใครมาต้องเตรียมขนมเข้ามาด้วยนะครับ
ถังใส่เศษเหล็กนะครับ ผมนี่ถือว่าโอเคนะครับ
ทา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 อ่าบ่อวินนะครับผม
โอเคครับโอเค เศษเหล็กที่เขา
เยอะๆเลยครับ
ตามข้องอตามอะไรที่มันไม่พอที่เขาตัดออกมานะครับ
ระบบการทำงานของเขาเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นเหล็กที่เขาตัดเหลือนะครับ ผมสั่งตัดนะครับ ผมอย่างว่า
เก็บผ้าใบครับผม
ที่เขาสั่งเหล็กตามไซต์งานนะครับผมดัดเป็นปลอกดัดเป็นตัดเป็นต้นเสาตัดอะไรเงี้ย
เก็บผ้าใบ เตรียมตัวขึ้นเหล็กนะครับ
ที่มันเหลือนะครับ ผมเหลือเข้าลงหลอมใหม่นะครับ เห็นไหมอันนี้รถรอขึ้นเหล็กนะครับ ของผมคันนู้นนะครับ อันนี้บรรยากาศในโรงงานนะครับ ผม
เหล็กหลายพอพี่น้องหลายอยู่ด้วยเนาะ
โรงงานสีเขียวนะครับมีแต่ต้นไม้นะครับร่มเย็น
อันนี้เป็นเหล็กใหญ่นะครับเหล็กสิบเมตรนะครับ มันจะมีเหล็กสิบเมตรเหล็กสิบสองเมตรนะครับผม
พื้นที่อันตรายนะครับ ผมผู้ไม่เกี่ยวข้อง ห้ามเข้านะครับ ผม สวนเหล็กเส้นขึ้นรูปนะครับ เห็นไหม อันนี้นะครับ ผม มีป้ายบอกนะครับ ผมตรงไหน คนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ กับไซต์งานนะครับผมสวนผลิต ผลิตเหล็กรีดนะครับ เหล็กรีดนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับ ผมประตูหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการเข้านะครับ ผมเข้าเข้าเข้ามานะครับ เห็นไหม สวมหมวกนิรภัยนะครับ ผม สวมหมวกนิรภัยนะครับ ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตนะครับ ยังดีนะครับยังมีตู้น้ำให้กดอยู่นะ เห็นไหม แต่ข้าวเนี่ย บางทีคนมารอรอ เข้ามาในประมาณสามสี่ชั่วโมงเอาเรื่องอยู่นะครับถ้าไม่ได้กินข้าวมาเนาะถ้าใคร ใครมาต้องเตรียมขนมเข้ามาด้วยนะครับ ทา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 อ่าบ่อวินนะครับผมเห็นไหม เล็กเยอะเลยครับ เครื่องดูดนะครับ ระบบการทำงานของเขาเนาะ เก็บผ้าใบครับผม เก็บผ้าใบเตรียมตัวขึ้นเหล็กนะครับ เหล็กหลายพอพี่น้องหลายอยู่ด้วยเนาะ อันนี้เป็นเหล็กใหญ่นะครับเหล็กสิบเมตรนะครับ มันจะมีเหล็กสิบเมตรเหล็กสิบสองเมตรนะครับผม มันจะเป็นที่ดูดเลยนะครับ พี่น้องเห็นไหมไม่มีอะไรรัดนะเป็นแม่เหล็กดูดนะครับเห็นไหม โอ้แน่นอนจริงเลย ดูก็จะปล่อยนะ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดใช้แม่เหล็กดูดเลยนะครับ เหล็กตั้งสองมัดนี่ผมว่าเกือบอย่างน้อยต้องมีห้าตันนะครับ มาแล้วครับมาแล้วเห็นไหม ดูดู เหล็กดูดเลยนะครับเนี่ย แน่นอนไหมครับ ยกรถเป็นคันได้เลยนะครับ
รถมาขึ้นมือนี่ลงมือนะ
ครับ
รถวัดนี่นี่รถเลย
<laughs> เห็นว่าเพียง
มันขึ้นนี่แค่ขึ้นรถขึ้นรถเดียว
เป็นแม่เหล็กดูดเลย แม่นครับ มาแล้วเสร็จแล้วนะครับนะครับผม ตอนนี้กำลังออกมาเช็คเหล็กนะครับเช็คเหล็ก โอเคครับผม ต่อไปก็เป็นผมแล้วทีนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับผม ดูเห็นไหมเป็นเหล็กดูดเลยนะครับ ไม่วางเอาเหล็กเหล็กไปนับก่อนนะครับผม เขาจะเหล็กไปนับแล้วก็เอาขึ้นรถนะครับ ให้เจ้าหน้าที่เช็คก่อนว่ามีกี่เส้นกี่เส้นมัดหนึ่งนะครับผมติ๊ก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 นะครับ อันนี้เวลาเราถอยจอดมันจะมีช่องล็อกล้อแล้วนะครับผมนะ สองฝั่ง รอบๆครับ ขึ้นเสร็จแล้วครับผม ออกมาชั่งเรียบร้อยแล้วคุมผ้าใบทีนี้ รอตั๋วแล้วก็เดินทางนะครับผม ได้เหล็กมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมเดินทางได้ครับผม ไปทางชัยภูมินะครับผมกวางโจวกวางโจวนะครับ รัดสเตย์อย่างแน่นหนาเลย
อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็เดินทางแล้วครับผม โอเคครับผม เดินทางครับ